ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ นะคะคุณครูนะคะ ก็ขอต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนวิชาคณิตศาสตร์ นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในหัวข้อที่ แปดจุดสาม การแสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆ โดยคุณครูผู้สอนนะคะ คุณครู Kanchana Somroob ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เตรียมหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เล่มนี้นะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ แล้วนักเรียนก็เปิดไปหน้าที่ สิบสาม นะคะ เปิดไปหน้าที่ สิบสาม แล้วก็จะเจอข้อ แปดจุดสาม นะคะ การแสดงสิ่งต่างๆตามตำแหน่งและอันดับที่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เรามาเตรียมความพร้อมกันมาพัฒนาความรู้กันนะคะ อ่ะ คุณครูเขาก็บอกในนักเรียนดูในรูปภาพในหนังสือเรียนนะคะ อ่ะ คุณครูเขาก็บอกว่าช่วยกันเก็บอุปกรณ์กีฬาเข้าชั้นให้ตรงตำแหน่งนะคะ ดูนะคะ ชั้นเก็บของนะคะ มีทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกันนะคะ มีชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง แล้วก็ชั้นที่สามนะคะ ทีนี้ นักเรียนดูนะคะ คุณครูบอกไว้ว่า ให้นะคะ นักเรียนนะคะ นำ ลูกวอลเลย์บอลนะคะ ไปเก็บ เอาไว้นะคะ ซึ่ง มันจะมีทั้งหมด สาม ชั้นใช่ไหม แล้วก็จะมีด้านซ้ายด้านขวา ซึ่งเราเคยเรียนผ่านกันมาแล้วนะคะ ว่าข้างขวาน่ะ คือด้านไหนแล้วก็ด้านซ้าย อ่ะเดี๋ยวทบทวนนะคะ ช่องตรงกลางนะคะ เราเรียกว่าช่องกลางนะคะ แล้วช่องที่เราเห็นเป็นด้านขวานะคะ ก็คือช่องด้านขวา นะ และช่องด้านซ้ายนะคะ ซึ่งเรามองไปนะคะ ลูกจะตรงกับมือซ้ายของเรา มองตรงเข้าไปเลยนะคะ จะตรงกับมือซ้ายของเรานะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นมาดู อันแรกเลยนะคะ ดูด้านล่างนะ เขาบอกว่าให้นำลูกวอลเลย์บอล ไปเก็บที่ชั้นสามข้างขวา ชั้นสามข้างขวา นักเรียนก็ชี้ไปที่ตำแหน่งชั้นที่สาม แล้วดูที่ข้างขวา เห็นไหมคะ เราก็นำไปวาง นะ อ่า เหมือนอย่างเช่นในรูปนะคะ นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ดูจอ ไปด้วยนะคะ ดูประกอบกันนะคะ อ่ะ มาถึงข้อที่สอง นำลูกแฮนด์บอลไปเก็บที่ชั้นที่สองข้างซ้าย ลูกแฮนด์บอลนะคะ ชั้นที่สอง นักเรียนก็ชี้ไปตืดๆๆชั้นที่สองนะคะ ข้างซ้าย เพราะฉะนั้นต้องอยู่ข้างตรงข้าม นะคะ คนละฝั่งกับ ลูกวอลเลย์บอลแน่นอนนะคะ ก็วางไว้เหมือนอย่างในรูปภาพเลย และ ชั้นสุดท้าย คุณครูบอกว่า นำลูกรักบี้ไปเก็บที่ชั้นที่หนึ่งตรงกลาง นำลูกรักบี้ไปเก็บที่ชั้นที่หนึ่งตรงกลาง เราก็ดูเอาลูกรักบี้นะคะ ไปไว้ที่ชั้นที่หนึ่ง เราก็ชี้ไปที่ชั้นที่หนึ่งเลย นะคะ เก็บไว้ตรงกลาง นะคะ จากนั้นแล้วคุณครูก็มี นะคะข้อมาให้นักเรียนคิด อีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือการเก็บลูกฟุตบอลและลูกตะกร้อนะ อยู่บรรทัดสุดท้ายเลยนะคะ ลูกฟุตบอลและลูกตะกร้อ น่าจะเก็บเข้าชั้นตรงตำแหน่งใดได้บ้างนะคะ นักเรียนดูซิตำแหน่งใดที่ว่างอยู่ ไม่มีอุปกรณ์กีฬาเก็บไว้ ไม่มีลูกวอลเลย์บอล ไม่มีลูกแฮนด์บอล ไม่มีลูกรักบี้ ตรงไหนที่ว่างอยู่ นักเรียนก็นำลูกฟุตบอลและลูกตะกร้อเข้าไปเก็บ เอาไว้นะคะ อย่างอันนี้นะ เราเห็นแล้วมันมีช่องว่างอยู่ใช่ไหม เราก็ เอาลูกฟุตบอลไปเก็บไว้ อาจจะเก็บไว้ที่ชั้นที่หนึ่งก็ได้ นะคะ ชั้นที่หนึ่งด้านซ้ายว่างอยู่เนาะ ชั้นหรือจะเก็บไว้ชั้นที่สองตรงกลางก็ได้ นะคะ หรือจะเก็บไว้ชั้นที่สามด้านซ้าย หรือตรงกลางก็ได้ มีพื้นที่ว่างใช่ไหมคะ และอ่ะสมมติอันนี้เรานำลูกฟุตบอลไปเก็บไว้ที่ชั้นที่หนึ่งด้านซ้าย ชั้นที่หนึ่งด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องนำลูกตะกร้อไปเก็บในช่องที่ว่างอยู่นะ เอาไปเก็บชั้นที่สองได้ไหม ช่องตรงกลางหรือช่องด้านขวาก็ว่างอยู่ หรือเราจะเก็บชั้นที่สาม นะคะ เราเลือกเอาไปไว้เลย อ่ะนักเรียนก็วาดวาดภาพลูกฟุตบอล นักเรียนจะไปไว้ชั้นที่เท่าไหร่ นักเรียนวาดภาพลูกฟุตบอลใส่ลงไปเลย นะคะ วาดภาพต่อไปนะคะ นักเรียนก็วาดภาพลูกตะกร้อใส่ลงไปที่ชั้นเลยลูกชั้นตรงไหนว่างที่นักเรียนอยากจะเอาลูกตะกร้อไปวางเก็บไว้ ในชั้น เก็บอุปกรณ์ นักเรียนวาดภาพใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะ อ่า จากนั้นนะคะ เรามาดูหน้าที่สิบสี่ค่ะ หน้าที่สิบสี่นะคะ เราก็จะเห็นว่า นะคะ มีนักเรียนนะคะมานั่ง ตามสแตนนะคะตามสแตนเพื่อเตรียมตัวเชียร์นักกีฬาใช่ไหมคะทีนี้ นักเรียนนะคะจะนั่งได้ก็ต้องนั่งตามที่คุณครูบอกตำแหน่งใช่ไหมทีนี้ ในที่นั่งนะคะมีทั้งหมดสามแถวด้วยกันนะคะเริ่มจากแถว A แถว A เป็นแถวที่อยู่ด้านล่างสุด นะคะแถว B เป็นแถวที่สอง แถว C คือแถวที่สาม แถว A แถว B และแถว C ทีนี้ นอกจากเราดูแนวตั้งทางนี้แล้วใช่ไหมเรามาดูแนวนอนด้วยนะคะแนวนอนจำนวนคนที่นั่งจะต้องมีแค่เพียงสี่คนเท่านั้นคือคนที่หนึ่ง คนที่สองคนที่สามคนที่สี่เห็นไหมคะอ่าทีนี้แต่ละคนจะนั่งยังไง จะนั่งตรงไหนนะคะคุณครูก็ยืนรอบอกนักเรียนแล้วอ่ะมาดูด้านล่างนะคะแถว A คุณครูเรียงลำดับก่อนนะคะแถว A ไปดูที่แถว A ก่อน ใบบัวนั่งคนที่หนึ่ง เห็นไหมคะคุณครูกำหนดมาแล้วว่าใบบัวนั่งคนที่หนึ่งในแถว A แถว A นะคะเราจะดูในแถว A เท่านั้นนะคะ ต้นกล้านั่งคนที่สอง ต้นกล้านั่งคนที่สอง แถว A นะคะเราต้องดูแถว A เพราะฉะนั้นต้นกล้าก็คือเด็กคนนี้ค่ะเด็กที่ใส่เสื้อสีเหลืองนั่นเองนะคะนั่งเป็นคนที่สองของแถว A นะคะต่อไปขุน นั่งคนที่สาม ขุนนั่งคนที่สาม ขุนคือคนที่ใส่เสื้อสีเหลืองนั่นเองเอ๊ะขอโทษค่ะขุนคือคนที่ใส่เสื้อสีเขียวนะคะเสื้อสีเขียวนะนั่งเป็นคนที่สามในแถว A นะคะต่อไปแก้วตานั่งคนที่สี่ แก้วตานั่งคนที่สี่เห็นไหมคะสีแดงแก้วตาใส่เสื้อสีแดงนั่งเป็นคนที่สี่ของแถว A เพราะฉะนั้นแถว B และแถว C นะคะยังรออยู่ยังไม่ได้นั่งเพราะว่า ต้อง รอฟังคำสั่งว่าคุณครูจะให้ไปนั่งตำแหน่งใดแต่ตอนนี้เราสามารถเรียง นักเรียนที่มานั่งในแถว A ได้ถูกต้องได้ครบแล้วนะคะ ดูตามไปนะคะ ต่อไปไปดูหน้าที่สิบห้าเป็นลู่วิ่งบ้างนะคะลู่วิ่งอ่านักเรียนเวลาที่เราจะดูรูปภาพนะคะ เราจะต้องดูรายละเอียดของภาพทั้งหมดก่อนนะในหนังสือของนักเรียนมี เหมือนบนจอของคุณครูเลยนะคะทีนี้เรามาดูสังเกตในรูปภาพกันก่อนนะคะรูปภาพนี้นะคะเป็นการแข่งขันวิ่ง การแข่งขันวิ่งนะคะมีทั้งหมดกี่ลูก ทราบไหมเอ่ยมีทั้งหมด ห้า ลู่ด้วยกันนะคะห้าลู่วิ่งนะคะมีลู่วิ่งที่หนึ่ง ลู่วิ่งที่สอง ลู่วิ่งที่สามลู่วิ่งที่สี่แล้วก็ลู่วิ่งที่ห้า นะคะดูนะคะลู่วิ่งที่หนึ่ง นะเป็นสีเหลือง ลู่วิ่งที่สองสีแดงลู่วิ่งที่สามสีเขียว ลู่วิ่งที่สี่สีฟ้าและลู่วิ่งที่ห้าสีแดงอีกนะคะทีนี้ เราจะต้องสังเกตดูเส้นชัยในรูปภาพด้วยนี่ไงคะมีธงปักแดงๆมีธงปักแดงๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะนี่แหละค่ะคือเส้นชัยใครวิ่งมาถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะ ใครเข้าถึงเส้นชัยก่อนเป็นผู้ชนะ นะคะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า มีใครบ้างแล้วใครจะเข้าลู่วิ่งนะ อ่ะมาดู เติมคำตอบนะคะด้านล่างลูกด้านล่างนะคะ อ่ะทีนี้ นะมาดูกันทีละข้อนะคะเติมคำตอบนะแป้ง วิ่งในลู่สี่วิ่งมาเป็นอันดับที่ แป้งวิ่งในลู่สี่เพราะฉะนั้นเราไปเติมชื่อกันก่อนนะไปเติมชื่อดูซิลู่วิ่งที่สี่เรานับไปเลยหนึ่ง สองสามสี่อ่าลู่วิ่งที่สี่ใส่เสื้อสีฟ้านี่เอง มีชื่อว่าแป้งเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนชื่อแป้งใส่ลงไปในหนังสือเลย เขียนใส่ลงไปเลยนะคะ แป้ง วิ่งมาในลู่วิ่งที่สี่ เห็นไหมคะวิ่งมาในลู่วิ่งที่สี่นักเรียนคิดว่าแป้งวิ่งมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ ดูแล้วเออถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าแป้งวิ่งมาเป็นอันดับที่หนึ่งนั่นเองนะคะแป้งวิ่งมาเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะคะ ต่อไปนะ ตาลวิ่งในลู่หนึ่ง ตาลวิ่งในลู่หนึ่ง วิ่งมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ดูซิตาลลู่วิ่งที่หนึ่ง เราก็ดูลู่วิ่งที่หนึ่งนะดูเลขนะคะเลขกำกับลู่วิ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้ามามองที่ลู่วิ่งที่หนึ่งเป็น สีเหลืองนั่นเองนะคะสีเหลืองเป็นตาลนั่นเองนะคะเราก็เติมชื่อตาลใส่ลงไปเลย เติมลงไปในหนังสือเลยนะคะเขียนให้สวยๆนะลูกนะ ตาลนะคะอยู่ในลู่วิ่งที่หนึ่งเพราะฉะนั้นดูแล้วเรียงดูสิตาลน่าจะวิ่งมาเป็นคนอันดับที่เท่าไหร่แป้งวิ่งมาเป็นอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองน่าจะเป็นลู่วิ่งที่ห้าสีแดงใช่ไหมคะ และ อันดับที่สามจึงจะเป็นตาลนะคะเพราะฉะนั้นตาลวิ่งมา เป็นอันดับที่สามนะนักเรียนบางคนเนี่ยเห็น แล้วก็คิด เสร็จก่อนคุณครู อีกใช่ไหมว่าใครวิ่งมาเป็นอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามใช่ไหมคะอ่าค่อยๆดูไปนะคะค่อยๆพิจารณานะต่อไปนะคะ เผา วิ่งในลู่สาม เผาวิ่งในลู่สามวิ่งมาเป็นอันดับที่อ้าวเราก็ไปดูเผาก่อนหาเผาก่อนเผาวิ่งมาในลู่ที่สามปืดปืดปืดอ่าเราก็เขียนชื่อของเผาใส่ลงไปนะคะเผาวิ่งมาในลู่ที่สาม นะวิ่งมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่ในเมื่อตาลวิ่งมาเป็นอันดับที่สามแล้วเพราะฉะนั้นเผาวิ่งถัดจากตาลใช่ไหม ตาลก็ ขอโทษนะคะตาลเนี่ยวิ่งมาเป็นอันดับที่สามใช่ไหมคะแล้วเผาเนี่ยวิ่ง ถัดจากตาลลงไปแสดงว่าเผาคืออันดับที่ สี่นั่นเองนะคะเผาวิ่งเป็นอันดับที่สี่นั่นเองนะคะต่อไป คนต่อไปอ้อม อ้อมวิ่งในลู่ สอง อ่าเราก็เหลืออ้อมใช่ไหมลู่ที่สองตรงเลขสองเลยเราเขียนชื่ออ้อมใส่ลงไปนะคะเพราะฉะนั้นอ้อมวิ่งมาเป็นอันดับที่อ้อมวิ่งมาเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะคะเพราะฉะนั้นใส่ไปเลยนะคะว่าอ้อมวิ่งมาเป็นอันดับที่ ห้านั่นเองนะคะและอีกหนึ่งลู่วิ่งเห็นไหมคะลู่วิ่งที่ห้าไม่มีชื่อคุณครูไม่ได้กำหนดชื่อมาในนี้เพราะฉะนั้นเราเติมชื่อคนที่ห้าใส่ไปเลยนะคะอ่ะคุณครูเอ๊ตั้งให้เลยนะคะว่าชื่อน้ำหวานแล้วกันนะคะน้ำหวานน้ำหวานวิ่งมา ในลู่วิ่งที่ห้านะคะวิ่งมาเป็นคนอันดับที่ ไหนดูซิช่วยกันดูซิ วิ่งมาเป็นอันดับที่ อ่าแป้งที่หนึ่ง ตาลที่สามเพราะนั้นน้ำหวานนะน้ำหวานน้ำหวานวิ่งเป็นอันดับที่สองแล้วตาลก็วิ่งเป็นอันดับที่สามนะคะเพราะนั้นเราก็เติมชื่อไปอันดับที่หนึ่งขึ้นแท่นชนะเลิศเลยนะคะคือแป้งนั่นเองนะ และอันดับที่สองวิ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองก็คือน้ำหวานนะคะและ อันดับที่สามนะคะคนที่ได้ที่สามก็คือตาลนั่นเองนะคะนักเรียนเขียนชื่อใส่ลงไปในหนังสือเลยนะคะให้ครบแบบนี้เลยนะ อ่าจากนั้นเรามาดูหน้าที่สิบหกมาดูนักกีฬาว่ายน้ำบ้างนะคะเขาแข่งขันว่ายน้ำทีนี้ในการดูรูปภาพเราต้องพิจารณาให้ครบถ้วนก่อนจึงจะตอบคำถามนะคะเพื่อ จะได้เป็นการอ่ะเป็นความรอบคอบเราจะได้ไม่ตอบผิดนะอ่ะเมื่อกี้คุณครูสอนไปแล้วว่าลู่วิ่งเราจะต้องดูให้ครบว่ามีกี่ลู่วิ่งใช่ไหมคะมีเส้นชัยตรงไหนแล้วมีสีอะไรบ้างที่อยู่ตามลู่วิ่งนะทีนี้ลู่ว่ายน้ำก็เหมือนกันลูกเราดูลู่ว่ายน้ำให้ครบเลยนะคะลู่ว่ายน้ำก็มีทั้งหมดสี่ลู่ด้วยกันลู่ที่หนึ่งลู่ที่สองลู่ที่สามและลู่ที่สี่นะคะลู่ที่หนึ่งมี สี ฟ้าใช่ไหมเป็น อ่านักกีฬาสีฟ้านะคะ และลู่ที่สองเป็นสีเหลืองลู่ที่สามสีเขียวและลู่ที่สี่เป็นสีแดงทีนี้พอเห็นลู่วิ่งแล้วเอ้ยลู่ว่ายน้ำแล้วนะคะเราก็มาดูเส้นชัยคุณครูบอกว่าเส้นชัยก็คือปักธงแดงๆเอาไว้นี่เองแล้วก็มีเส้นขีดสีแดงแบบนี้นะคะนี่แหละค่ะคือเส้นชัยเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าใครถึงเส้นชัยก่อนลู่วิ่งที่เท่าไหร่นะคะอ่าตืดตืดตืดใช้ความคิดเลยนะคะนักเรียนดูนะพิจารณานะคะอ่ะเรามาช่วยกันตอบคำถามด้านล่างนะคะ นักกีฬาลู่ จุดจุดจุดว่ายน้ำเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งนักกีฬาลู่วิ่งอ่ะลู่ว่ายน้ำที่เท่าไหร่คะที่ว่ายน้ำเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่งอ่าคิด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 ช่วยกันคิดสิ อ่าได้คำตอบแล้วนั่นก็คือลู่ว่ายน้ำที่ สี่นั่นเองนะคะว่ายน้ำเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง ต่อไปนะคะเรามาดู ข้อต่อไปนะนักกีฬาลู่จุดจุดจุดว่ายน้ำเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองลู่ว่ายน้ำลู่ไหนคะที่ว่ายเป็นอันดับที่สองเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองเลยนะคะ อ่ะคิดแล้วตืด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 โอ้นี่ไงเห็นหมวกเหลืองๆอยู่ไวๆอยู่ในลู่ว่ายน้ำที่สองนั่นเองนะคะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สองและข้อสุดท้ายนักกีฬาลู่จุดจุดจุดว่ายน้ำเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สาม อันดับที่สามเป็นใครเอ่ย ตืดตืดตืดเรามาช่วยกันดูเร็ว นะอ๋อนี่ไง หมวกสีเขียวๆนี่เองว่ายมาเป็นอันดับที่สามนะคะก็คือลู่ว่ายน้ำที่สามนั่นเองนะคะว่ายน้ำเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สามนะคะอ่าจากนั้นเรามาดูด้านล่างของหน้าที่สิบหกนะคะด้านล่าง มาดู นะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะเขียนชื่อนักเรียนบนอัฒจันทร์ตามตำแหน่งที่กำหนดนะอัฒจันทร์ก็คือแถวที่นั่งนั่นเองนะคะนั่งเชียร์กีฬานะคะ ที่ จัดไว้สำหรับนั่งเชียร์กีฬานะคะอ้าวดูนะ มาดูอันแรกเลยนะ เราต้องสังเกตนะคะ ดูอัฒจันทร์ใช่ไหม อัฒจันทร์มีทั้งหมดกี่ชั้น เราก็สังเกตเลยแถว A เห็นไหมคะ แถว B แถว C แล้วก็แถว D มีทั้งหมดสี่ชั้นด้วยกันใช่ไหมคะ แล้วกำหนดคนมานะคะ ว่าให้นั่งได้แถวละห้าคน ให้นั่งได้แถวละห้าคนเท่านั้นนะคะ โดยเรียงจากคนที่หนึ่ง คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ แล้วก็คนที่ห้านะคะ ทีนี้เขากำหนดมาว่า วิภานั่งแถว B คนที่ห้า แถว B เราก็ไปดูที่แถวที่ B ก่อน แถว B คนที่ห้า เราก็นับไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า เจอแล้วเราก็เขียนชื่อวิภาใส่ลงไปนะคะ วิภา นั่งแถว B คนที่ห้า ต่อไป สุดา นั่งแถว D คนที่สี่ แถว D เราก็ดูไปหาแถว D เลย อ่า อันนี้แถว A แถว B แถว C แถว D อ่า นี่ง่าย เจอแล้วแถว D นะคะ เราก็ดูไปเลย คนที่สี่ ตืดตืด หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ง่าย เจอแล้วนะ คนที่สี่น่ะเป็นสุดานะคะ ต่อไปนะ ต่อไป สุธีบ้าง สุธีนั่งแถว A สุธีนั่งแถว A คนที่สาม เราก็ไปหาแถว A เลย นี่ไง อยู่แถวล่างสุดนะคะ แถว A อยู่แถวล่างสุด คนที่สาม เราก็นับไป หนึ่ง สอง สาม นี่ไง คนที่สาม เราก็เขียนชื่อสุธีใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อไปคนสุดท้ายแล้วนะคะ คนสุดท้ายเป็นก้อง ก้องนั่งแถว C คนที่หนึ่ง ก้องนั่งแถว C คนที่หนึ่ง เราก็มองไปหาที่แถว C แถว A แถว B และแถว C ใช่ไหม เราก็มองดูซิ ตืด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 แถว C คนที่หนึ่ง อ่า หนึ่ง เจอเลยใช่ไหมคะ เราก็เติมชื่อกล้องใส่ลงไปนะคะ อ่า เขียนให้เสร็จเลยนะคะ เขียนให้เรียบร้อยสวยงามนะ ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อ่ะ จากนั้นมาเปลี่ยนเล่มหนังสือนะคะ ใช้เล่มแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ อ่า คุณครูจะให้การบ้านแล้วนะคะ ในช่วงที่หนึ่ง นักเรียนดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ อ่าใช้เล่มนี้นะคะ อ่าแล้วนักเรียนก็เปิดไป หน้าที่แปด หน้าที่แปดนะคะ การแสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆนะคะการแสดงตำแหน่งของสิ่งต่างๆหน้านี้นะคะเป็นชั้นเก็บอุปกรณ์กีฬานั่นเองนะคะโดยชั้นเก็บอุปกรณ์กีฬามีทั้งหมด สามชั้นด้วยกันนะคะมีชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามทีนี้แต่ละชั้นจะมีเลขกำกับอยู่ตัวเลขกำกับอยู่อย่างชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นล่างสุดใช่ไหมคะจะมีเลขเจ็ด เลขแปดแล้วก็เลขเก้า ชั้นที่สองเลขสี่เลขห้าแล้วก็เลขหก ชั้นที่สามเป็นเลขหนึ่งเลขสองแล้วก็เลขสาม ทีนี้นักเรียนดูเลขสองของชั้นที่สามเห็นไหมคะ เลขสองนะคุณครูยกตัวอย่างนะคะเลขสองเลขสองเนี่ยเป็น ช่องตรงกลางใช่ไหม เป็นช่องตรงกลาง นะเลขสองนะเป็นช่องตรงกลางส่วนเลขหนึ่งจะเป็นช่องด้านซ้ายของชั้นที่สาม ข้างซ้ายของชั้นที่สามเลขหนึ่งนะ ส่วนเลขสามจะเป็นช่องข้างขวา ของชั้นที่สามช่องข้างขวาของชั้นที่สามนะคะ อ่ะทีนี้พอเราเห็นเราสังดูรอบคอบแล้วนะว่า ชั้นเก็บของมีกี่ชั้นแล้วมีตัวเลขอะไรบ้างอยู่ในแต่ละชั้นนะคะจากนั้นเราก็มาเติมคำตอบอันนี้นักเรียนจะต้องทำเป็นการบ้านนะคะลูกทำด้วยตัวเองเลยนะคะ ค่อยๆอ่านค่อยๆสะกดจะได้ฝึกอ่านด้วยนะคะ อ่ะมาเติมคำตอบนะคะลูกกอล์ฟ เก็บชั้นที่สามข้างขวา ลูกกอล์ฟเก็บชั้นที่สามข้างขวาคือช่องหมายเลข ข้างขวาเห็นไหมชั้นที่สาม ข้างขวาคุณครูบอกไว้แล้วใช่ไหมคะเลขสองตรงกลางนะซ้ายขวาเลข สามนั่นเองนะคะเลขสามนะเพราะฉะนั้นลูกกอล์ฟเก็บไว้ ที่ชั้นสามข้างขวา ต่อไปลูกเทนนิสบ้างลูกเทนนิสเก็บชั้นที่สามข้างซ้ายคือช่องหมายเลข ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนักเรียนเติมเอาเอง นะคะข้อต่อไป ลูกปิงปองเก็บชั้นที่สามตรงกลางคือช่องหมายเลข ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเติมเอาเองนะคะข้อต่อไป ลูกเปตองเก็บชั้นที่หนึ่ง ข้างขวาคือช่องหมายเลข ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเติมเอาเองนะคะ กลวยยาง กลวยยางเก็บชั้นที่หนึ่ง ข้างซ้าย ข้างซ้ายชั้นที่หนึ่งนะชั้นที่หนึ่งข้างซ้าย คือช่องหมายเลขหมายเลขเท่าไหร่ตืดตืดตืดเติมเอาเอง ต่อไป ห่วงยางเก็บชั้นที่หนึ่ง ห่วงยางเก็บชั้นที่หนึ่งตรงกลาง ตรงกลางคือช่องหมายเลข ตืดตืดตืดเติมเอาเองนะคะ ไม้ปิงปองเก็บชั้นที่สองข้างขวา คือช่องหมายเลข ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะลูกตะกร้อ เก็บชั้นที่สองตรงกลาง คือช่องหมายเลขอ่านักเรียนก็เติม ใส่ลงไปนะคะเขียนให้เรียบร้อยเขียนแค่ตัวเลขเท่านั้นเองง่ายๆนะคะต่อไปการบ้านอีกหน้าหนึ่งนะคะหน้าที่เก้านั่นเองนะคะการบ้านหน้าที่เก้านะ ให้ เขาบอกว่านะคะ ให้นักเรียนดูแถวกองเชียร์เห็นไหมคะแถวกองเชียร์ นะ ทีนี้ แถวกองเชียร์ก็มีทั้งหมดสามแถวด้วยกันคือแถว A แถว B แล้วก็แถว C นะกำหนดคนมานั่งได้ทั้งหมดแถวละสี่คนเท่านั้นนะคะคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่เรียงลำดับไปนะ อ่ะทีนี้ นักเรียนดูนะคะแถว B กับแถว C เนี่ยมีชื่อกำหนดใส่ลงมาแล้วนะคะว่ามีใครบ้าง แถว A เรารู้แล้วว่าหน้านู้นไง หน้าแรกอะค่ะ นะ ว่าว่ามีชื่ออะไรบ้างใช่ไหม เราก็ ไปย้อนไปดูก็ได้นะย้อนไปดูก็ได้นะคะว่ามีชื่ออะไรบ้างนะเนี่ยนะอ่ะอ่ะอ่ะคุณครูย้อนกลับไป ตืดตืดตืดเจอไม่เจอแถวที่หนึ่งนะคะ เออนี่ไงนี่ไง นะคนที่หนึ่งเป็นใบบัวเห็นไหมคะสีฟ้าคนที่สองเป็นต้นกล้าแล้วก็ขุน แล้วก็ด้วยแก้วตานะคะใบบัวต้นกล้าขุนแล้วก็แก้วตานะ อ่ะจากนั้นนักเรียนก็มาดู นะคะ ว่า ตอบคำถามข้อคำถามเนาะนะ คนที่นั่งแถว B เราก็ไปดูแถว B แถว B คนที่หนึ่งคือ ใครคะ คือแถว B เห็นไหมคะคนที่หนึ่งก็คือเข้มนั่นเองเราก็เติมชื่อเข้มใส่ลงไปนะคะคนที่นั่งแถว B คนที่สองคนที่สองแถว B คนที่สองชื่ออะไรเราก็ใส่ลงไป คนที่นั่งแถว C คนที่สามคือ แถว C คนที่สามเราก็นับไปหนึ่ง ดูแถว C นะหาแถว C ให้เจอนะคะก็คือแถวบนสุดแล้วก็นับไปหนึ่ง สอง สาม เป็นใคร เราก็เติมชื่อใส่ลงไป คนที่นั่งแถว C คนที่สี่คือใคร นะเราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยนะคะเราก็เติมใส่ลงไปได้เลยนะคะอ่าทีนี้มาดูการบ้านอีกหน้าหนึ่ง นะการบ้านจะมีสามหน้าด้วยกันนะคะเนี่ยหน้าสุดท้ายแล้วนะ การบ้านนะ หน้าที่สิบนะคะหน้าที่สิบนะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ ลู่ว่ายน้ำคุณครูบอกว่าเราต้องสังเกตใช่ไหมคะลู่ว่ามีทั้งหมดกี่ลู่แล้วมี สีอะไรมีชื่ออะไรบ้างที่อยู่ในแต่ละลู่ว่ายน้ำนะคะแล้วก็ดูเส้นชัยนะคะเส้นชัยจะมีธงปักอยู่นะนักเรียนก็ดูรูปภาพรายละเอียดแล้วนักเรียนมา มาอ่านข้อ กำหนดนะในข้อในข้อที่สามด้านล่างนะ ให้นักเรียนเติมชื่อนักเรียนตามตำแหน่งที่กำหนดและเติมคำตอบนะคะ เนี่ยในนี้เขาบอกแล้วลู่วิ่งที่หนึ่งเนี่ยชื่อติ๋มลู่วิ่งที่ที่สี่ชื่อแป๋วทีนี้เขาบอกเจี๊ยบ ลงว่ายน้ำในลู่สองเจี๊ยบลงว่ายน้ำในลู่ที่สองนักเรียนก็เขียนชื่อใครใส่ลงไปชื่อเจี๊ยบนั่นเองนะคะในลู่ที่สอง นะอีกอันนึงบอกว่าจันลงว่ายน้ำในลู่สาม จันลงว่ายน้ำในลู่สามนักเรียนก็เขียนชื่อ จันใส่ลงไปในลู่ที่สาม นะคะจากนั้นนักเรียนลงมาตอบข้างล่างนะคะคนที่ว่ายน้ำอยู่ในลู่ที่หนึ่งคือชื่อนักเรียนเขียนชื่อใส่ลงไปคือใครลู่ที่หนึ่งติ๋มและว่ายน้ำมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่เรียงลำดับดูซิว่ายมาเป็นอันดับที่ไหร่นักเรียนก็ใส่ลงไป เขียนเติมลงไปเป็นตัวเลขนะคะว่าได้ที่เท่าไหร่ นะติ๋มได้ที่สองนักเรียนก็เขียนที่เลขสองใส่ลงไปแค่นี้เองนะคะการบ้านมีสามหน้าด้วยกันหน้าแปดหน้าเก้าแล้วก็หน้าสิบโอเคให้นักเรียนทำตามนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่สองนะคะทำการบ้านให้เรียบร้อยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ